เอาละครับก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของพี่หมอโอ๊ตอีกแล้ว วันนี้เราจะมาทำการสาธิตการเจาะปอดนะครับ การเจาะปอด ดูน่ากลัวจังเลยนะแน่นอนครับว่าครั้งแรกใครๆก็ต้องกลัวทั้งนั้นแหละอ่ะเรามาดูวิธีการทำกันเลยดีกว่า อุปกรณ์ครับสิ่งที่เราต้องมีก็คือถุงมือ sterile นะครับหรือว่าถุงมือปลอดเชื้ออีกแล้ว เช่นเคยนะ ขอใส่แบบไม่ไม่ปลอดเชื้อนะฮะเพราะว่าสิ้นเปลืองของเขานะ <laughs> ไม่อยากจะแกะของ แล้วก็สิ่งที่เราต้องเตรียมมีอะไรอีก syringe นะครับซึ่ง syringe เนี่ยเขาบอกเลยว่าเตรียมไว้เยอะมากนะหัตถการนี้ใช้ syringe หลายแบบมากมายนะฮะเดี๋ยวจะบอกให้ว่ามันต่างกันยังไง แต่ที่แน่ๆคือเราเตรียม syringe เอาไว้ก่อนแล้วกันอ่ะเอา ห้าซีซีนะครับ syringe ห้าซีซีเนี่ยเอาไว้ทำอะไรเอาไว้ฉีดยาชาอีกเช่นเคยนะครับเข็มที่เตรียมไว้นะครับก็จะมีสองอันเหมือนเดิมครับเข็มเบอร์สิบแปดกับเบอร์ยี่สิบสองนะครับเบอร์สิบแปดไว้ดึงยานะครับสิบแล้วก็เบอร์ยี่สิบสองเนี่ยเอาไว้ฉีดยาชา นะทีนี้มีอะไรอีกผ้าช่องเหมือนเดิมนะครับนะมีผ้าช่องเอาไว้ปู นะครับแล้วก็มีขวดนะทีนี้อาจจะไม่ใช่ขวดก็ได้หรือเป็นอะไรก็ได้ครับที่เอาไว้ใส่น้ำอะว่าง่ายๆแล้วก็จะมีขวดเล็กๆอีกเหมือนเดิมนะครับที่เอาไว้ส่งพวกแบบนับเซลล์ส่งเพาะเชื้อส่งนั่นส่งนี่อ่ะแล้วก็มีอะไรอีก นี่ครับมี three way นะอันนี้คือเอาไว้เปลี่ยนเส้นทางตอนเราเสียบ syringe อ่ะมาดูวิธีการสาธิตกันเลยดีกว่านะครับอ่าอันดับแรกนะทำการบอกคนไข้ก่อนนะครับว่าเดี๋ยวจะขออนุญาตนะครับทำการเจาะน้ำที่ในปอดนะครับในเยื่อหุ้มปอดไปตรวจเพื่อที่ว่าจะหาสาเหตุของการติดเชื้อหาบลาบลาบลาอะไรก็ว่าไปนะครับอ่ะเรามีสำลีชุบแอลกอฮอล์หรือว่าชุบคลอเฮกซิดีนเอาไว้นะครับ เล็งตำแหน่งก่อนว่าเราจะเอาตรงไหนสมมุติเราจะเจาะข้างนี้ใช่ไหม ก่อนอื่นหาตำแหน่งครับว่าเราจะเจาะตรงไหนวิธีการหาตำแหน่งก็คือง่ายๆนะดูกระดูกสะบักครับหรือว่า scapula ด้านหลังนะตรงปลายสุดเพราะว่ากระดูกด้านหลังเนี่ยมันจะต้องโค้ง โอเคป่ะกระดูกสะบักนะรู้ anatomy อยู่แล้วเนาะ ปลายจับได้ตรงไหนปุ๊บ เนี่ยสมมุติตรงนี้คือปลายปลายของกระดูกนะเลื่อนลงมาหนึ่งช่องครับ อือหือ เราจะเจาะอยู่ที่ขอบบนหัว rib ล่างนะครับเพื่อที่ว่าจะให้หลีกเลี่ยงการโดนเส้นประสาทแล้วก็เส้นเลือด โอเคไหม ประมาณนั้น โอเคพอเราได้ตำแหน่งปุ๊บก็แน่นอนครับ ทำการทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนเช็ดเหมือนเดิมเช็ดหมุนวงกลมนะครับจากในออกนอกในออกนอกนะเช็ดให้เรียบร้อยปึ๊บปั๊บกว้างๆไว้ก่อนครับยิ่งดีนะ เช็ดอย่างเงี้ยสองรอบนะครับอ่าปึ๊บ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 อ่าสมมุติเช็ดเสร็จเรียบร้อยก็คนไข้ว่าเดี๋ยวจะขอปูผ้าสักนิดนึงนะครับนะเพื่อเตรียมทำหัตถการ อ่าโอเคเราก็ ผ้าไปปูปั๊บ อ่ะเปิดช่องเอาไว้แน่นอนครับเหมือนเดิมเปิดเฉพาะจุดที่คิดว่าต้องการจะเจาะใช่ไหมเมื่อกี้เราจะเจาะตรงนี้ใช่ไหมอ่ะเราก็แปะไว้ประมาณนี้ทุกคนเห็นเนาะ อ่ะเดี๋ยวจะเอียงมาให้เห็นนะครับอืม อ่ะชัดไหมทุกคนชัดไหมอ่ะพอเราได้ตำแหน่งปุ๊บเหมือนเดิมครับเราก็ ทำการดอยาชานะครับซึ่งเหมือนเดิมใช้เข็มเบอร์สิบแปดนะเข็มเล็กนะเอ้ยเข็มใหญ่สินะครับดึงยาชามาไม่สอนวิธีดึงยาชานะไปหัดกันเอาเองนะครับแล้วก็สมมุติว่าอ่ะเราได้ยาชามาละเหมือนเดิมปุ๊บ เราก็จะทำการฉีดยาชาบริเวณที่เราต้องการใช่ไหมอย่าลืมนะครับขอบขอบไหน ขอบบนของลิบล่างนะฮะโอเคพอเราได้ตำแหน่งปุ๊บว่าเราจะเจาะเข้าไปตรงนี้นะครับขออนุญาตคนไข้ฉีดยาชานะครับ ก็พอปักเข็มเข้าไปปุ๊บเอามือกาดไว้ก่อนนะ แล้วก็อย่าลืมดึง negative pressure นะฮะโอเคป่ะหลังจากใส่ไปแล้วอ่ะดึงปุ๊บไม่เจอสมมติอ่ะไม่เจอน้ำไม่เจอเลือดอะไรออกมาใช่ไหมครับก็ฉีดยาชาเข้าไป ลึกลงหน่อยดึงไม่มีโอเคฉีดได้ใส่เข้าไปดึงไม่มีฉีดได้ ปักเข้าไป ดึงไม่มีอ่ะฉีดได้ครับซึ่งปกติเนี่ยบางทีเราฉีดฉีดมันเนี่ยอาจจะเจาะไปถึงตรงเยื่อหุ้มปอดแล้วด้วยซ้ำเพราะว่าข้างในนั้นมันจะมีน้ำอยู่บางทีอาจจะได้น้ำอ่ะออกมาออกมาในเข็มด้วยพอได้ปุ๊บก็ให้หยุดนะฮะแล้วก็ถอยเข็มออกมา อ่าเสร็จเรียบร้อย พอเราฉีดยาชาเสร็จปุ๊บก็เหมือนเดิมครับทดสอบคนไข้ว่าเจ็บไหมก็เอาตัว forceps ที่เป็นแบบทูธนะครับที่มีปลายแหลมๆเนี่ย กรีดคนไข้อ่าเจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บไหมอ่ะคนไข้บอกไม่เจ็บแล้วก็อ้าวเตรียมต่อได้นะครับตอนนี้ใส่ถุงมือปลอดเชื้อไว้แล้วนะเรียบร้อยอ่ะเราจะใช้เมดดี้ขัด นะครับแต่ว่าขนาดอันเนี้ยจะบอกว่าใหญ่บิ๊กเบิ้มฮะขนาดนี้คนละเรื่องกับตอนเจาะหลังเลย นี่หน้าตาเข็มจะเป็นอย่างนี้ วิ่ง ดูรูเข็ม แกเห็นรูแกเห็นรูเข็มนั่นไหม ไม่รู้ว่ากล้องมันซูมเห็นหรือเปล่านะฮะแต่รู้ว่าปลายเข็มนี้ใหญ่บักเอกฮะ นี่ เข็มเข็มยักษ์อะ น่าประมาณนี้นะครับก็จะทำการเจาะก็บอกให้ว่าเดี๋ยวจะขออนุญาตทำการเจาะ เอาน้ำไปตรวจแล้วนะครับก็เหมือนเดิมครับเอามือกาดเพราะเมื่อกี้เราได้ตำแหน่งแล้วใช่ไหม ก็เจาะเข้าไปครับ เนี่ยใส่ไปตรงๆเลย อ่ะทุกคนได้ยินเสียงอะไรก็ก็เข้ามาไหมอันนี้คือไม่ได้ต่อเครื่องนะฮะ โอเคสมมุติเราเจาะได้ปุ๊บเราดึงออกมาก็ดูว่ามีน้ำไหลตามมาหรือเปล่าถ้าเกิดมันมันเจาะแล้วมันได้น้ำออกมาเนี่ยก็แสดงว่าโอเคมันถึงละ ทีนี้สมมุติพอเจาะแล้วเราได้น้ำนะมีน้ำไหลออกมาเราเอาทีเวครับอุดรูไว้ก่อนเลย โอเคมาล็อกไว้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่ต้องการให้ลมมันเข้าไปในเยื่อหุ้มปอด syringe ถามว่าทำไมต้องเตรียมไว้หลายเบอร์คือจะบอกว่าเวลาเราดึงน้ำออกมาเนี่ย เราจะต้องทำการดึงแล้วก็ต้องเปลี่ยนเส้นทางทุกครั้งด้วยนะครับเพราะว่าอะไรไม่ให้อากาศไหลเข้าไปถ้าเกิดสมมุติ syringe มันอันเล็กอ่ะมันก็จะดึงง่ายครับมันจะดึงได้เร็วแต่ว่าปริมาณจะได้น้อยแต่ถ้าเกิดแกดึงบ้องใหญ่อ่ะมันจะดึงได้แบบใช้แรงค่อนข้างเยอะแต่ว่าได้ปริมาณค่อนข้างจะเยอะเวลาแกต้องการ release น้ำในปอดเนี่ยสมมติเอาแบบห้าร้อยซีซี แกคิดสภาพดีว่าแกใช้หลอดหนึ่งร้อยแค่หลอดสิบซีซีอ่ะแกจะระบายห้า ห้าร้อยใช่ไหมแกต้องดึงกี่ครั้งห้าสิบครั้งกับใช้กับใช้บ้องยี่สิบห้าซีซีอาจจะเหลือแค่ยี่สิบครั้งแต่ว่าอันนี้มันปวดมือกว่าเยอะมากอ่ะก็ประมาณนั้นสมมุติว่า เราดึงใช่ไหมอ่ะสมมติว่าดึงแล้วได้น้ำออกมาใช่ไหมปึ๊บก็เหมือนเดิมครับแบ่งย่อยสามขวดเล็กก็ส่ง Gram stain culture ใช่ไหมต่อมาเป็น cell count cell diff protein sugar ใช่ไหมแล้วก็ส่ง serology อื่นๆเยอะแยะมากมายครับอ่ะประมาณนั้นแล้วก็ส่งอีกขวดหนึ่งให้นสพแล้วกันนะเอาไปตรวจอ่ะพอเราเจาะปุ๊บใช่ไหมเหมือนเดิมครับได้เสร็จทุกขวดใช่ไหมก็สูบปุ๊บพอเต็มหลอดใช่ไหม บิดปิดฮะปิดแล้วค่อยเอาเนี่ย เราจะมีขวดอีกหนึ่งขวดใช่ไหมเพื่อระบายน้ำใช่ไหมก็อ่ะใส่ลงไปแล้วอ่ะเอาอาจจะเตรียมไว้เลยใกล้ๆเรานี่แหละอืมก็ใส่ ฟึบบิดดึงบิดกลับปล่อยลงขวด ใส่ บิด ดึง บิดกลับปึ๊บ ทำอย่างเงี้ยจนกว่าจะครบปริมาณที่เราต้องการจะระบายออกครับอ่ะพอเสร็จทุกอย่างปึ๊บใช่ไหม อันเนี้ย อันนี้แล้วแล้วแต่หลักสูตรคนนะแต่ปกติก็คือ อ่ะผู้พี่ก็จะใส่ เข็มกลับไปครับ นะเราค่อยดึงออก โอเคไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเขาบอกว่าจริงแล้วมันไม่ต้องใส่เข็มกลับเข้าไปก็ได้นะสามารถดึงดึงออกได้เลยนะหรือบางคนเขาจะคาเข็มไว้ก็ได้เพราะว่าไอ้ตัวเข็มเนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าเราไม่ดึงออกใช่ไหมตรงเนี้ย เห็นปะมันมีปลาย ปลายตรงนี้สามารถระบายออกได้ครับอืมซึ่งปกติถ้าเป็นตัวพี่ทำเองนะพี่ไม่ดึงครับ พี่ไม่ดึงเข็มไม่ดึงไส้ในไม่ดึงอะไรออกทั้งสิ้นเลยนะพอเสียบเข้าไปใช่ป่ะ พอได้ปุ๊บ พี่บิดแค่เนี้ย แค่นี้นะครับเพราะตรงนี้มันก็ต่อกับข้างในออกมาแล้วแล้วก็ติดทีวีเลย ง่ายกว่าเยอะครับคาเข็มปักเอาไว้แต่ว่าต้องระวังนะถ้าเกิดดึงเยอะไปปุ๊บสุดท้ายแล้วเกิดน้องดึงดึงจากได้น้ำนะแล้วมันได้ลมออกมาเนี่ยเขาบอกว่าน้องเตรียมแบบชิบหายไววอได้เลยครับเพราะว่านั่นคือน้องกำลังทำทำปอดคนไข้ ปอดแตกนะครับ เป็น pneumothorax แล้วนะฮะ คนไข้ก็อาจจะได้นอนโรงพยาบาลนานกว่าเดิมนะ ซึ่งก็ไม่ควรเกิดขึ้นนะครับ เป็นสิ่งที่น้องๆ นั่นแหละเป็นความผิดพลาดของฝั่งเรา ซึ่งไม่ควรจะเกิดขึ้น อ่ะ ประมาณนั้น เราก็ดึงกลับมาให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับ กดเอาไว้นะ แล้วก็เอาสำลีกด เอาทานสปอร์แปะ แล้วก็บอกคนไข้ว่า อ่า เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อย แค่นี้แหละ ถ้าเกิดคนไข้บอกมีไข้ มีอาการปวด มีเหนื่อยอาการเหนื่อยขึ้นมา ก็ให้รีบแจ้งแพทย์นะครับ เพราะว่าถ้าอาการคนไข้สมมติปอดแตกเนี่ย คนไข้ก็จะมาด้วยอาการเหนื่อยนี่แหละฮะ นะ จะหอบเหนื่อย อืม ประมาณนั้นนี่คือขั้นตอนในการเจาะหลังแบบง่ายๆคร่าวๆครับผม อ่า ก็คลิปนี้เราขอจบไว้เพียงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย